สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะคะวันนี้ก็เป็นวันที่ 29 มิถุนายน พ.ศ. 2565 นะคะก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะเหลือเวลาอีก 2 วันนะคะท่านผู้ชมก็จะเป็นวันที่ทุกคนรอคอยนะคะรอความหวังว่างวดนี้เราจะโชคดีไปด้วยกันนะคะท่านผู้ชมถ้ามีบุญวาสนาร่วมกันนะคะก็วันนี้นะคะแอดจะพาท่านผู้ชมมาตามต่อนะคะหวยซองนะคะหวยซอง VIP จากเซียนอ๋อยอีสานเหนือนะคะซึ่งงวดที่ผ่านมานะคะก็ให้ 592 นะคะก็เข้า 92 เต็มๆนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาก็แม่นจริงๆนะคะวันนี้แอดก็เลยอยากจะพาท่านผู้ชมมาตามต่อนะคะก่อนที่จะไปพูดคุยกับเซียนนะคะแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะอยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชมขอบคุณทุกกำลังใจที่คอยกดไลค์ให้แอดเสมอมานะคะขอบคุณค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเซียนพร้อมกันเลยนะคะตามแอดมาเลยค่ะค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
ขอโทษที
ค่ะก็วันนี้จะมาตามหวยซองต่อค่ะเซียน
ครับ
ค่ะเพราะว่างวดที่ผ่านมาโอ้โหเนาะให้592ก็เข้า92เต็มๆเลยเนาะเซียนเนาะแม่นจริงๆค่ะ
ใช่ใช่
ค่ะก็งวดนี้ตามต่อเหมือนเดิมค่ะได้หรือยังคะ
ครับได้แล้วครับ
อ๋อ
ตามต่อ
ค่ะค่ะเพราะว่าวันนี้ก็โค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
ก็ ครับโค้งสุดท้ายสำหรับงวดประจำวันที่1 มิถุนาใช่ไหม
1 กรกฎาคมค่ะ
เฮ้ย 1 กรกฎาคมเหรอครับ
ค่ะวันที่1 กรกฎาคมค่ะ
โทษทีจำวันที่วันเวลาผิด 1 กรกฎาคม
<laughs>
2565 นะครับ
ค่ะ
งวดนี้เขาไม่มีตัววิ่งให้นะครับ
อ๋อ
เขาจับคู่มาเลย
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
3 ตัวบนนะครับ
ค่ะ
พร้อม3 5 8
สามตัวบน358 358ค่ะ
แล้วก็6 1 8
618ค่ะ
2 ตัว 5 7
สองตัว57
ใช่เอาต่อไปล่างครับล่างเม็ดเดียว
ค่ะล่างเม็ดเดียวเนาะ
ครับ03ครับ03
โอ้ตรงกับเลขดังหลายๆที่เลยค่ะ03
ใช่ เลขดังหลายๆที่หลายๆแห่งเลย
ค่ะของพี่ชมก็เน้นให้03เหมือนกันค่ะ30
ก็ให้พี่น้อง FC แฟนช่องละออง channel
ค่ะ
หาเลือกลอตเตอรี่ที่เด็ดๆไม่รู้จะได้ไหมล่ะ03
ก็ยังไม่รู้เลยค่ะเพราะว่าแอดก็ยังไม่ได้หาเหมือนกันค่ะ
57 ครับลืม3ตัวบนนะครับแล้วก็ 2ตัวที่เขา
ค่ะ
ตัดให้57 ก็
ก็
FC ก็พิจารณาดูว่าชอบตัวไหนตรงใจตัวไหนนะครับ
ค่ะก็ต้องตัดเล่นด้วยเนาะเซียนเนาะเพราะว่างวดที่ผ่านมาให้592ก็เข้า92เนาะ
ใช่
ค่ะวันนี้เราก็ต้องตัดเล่นด้วยค่ะก็ที่เซียน จับคู่ให้มี57แล้วก็ตัดเล่นมี58กับ18นะคะ
ครับแล้วก็ อย่าลืมหวยสูตรเซียนด้วยนะ
ค่ะหวยสูตร
ไม่ถูกนะครับ
ค่ะเพราะว่า
บนคือบนล่างคือล่าง
อ๋อล่างก็วิ่งให้ศูนย์เนาะเซียนเนาะ ล่างนะ
ล่างให้วิ่งศูนย์ครับ
ค่ะค่ะใช่ค่ะก็
รู้สึกจะตรงกันกับ03อยู่นะ
ใช่ใช่ค่ะมีค่ะ 03ค่ะ
เซียนให้เน้น 04 ใช่ไหม
โอ้ยสงสัยจะมาตัวนี้แน่ๆเซียนเนาะ
แล้วก็อย่าลืม เลขสูตร ใช่เลขสูตร03 04 05ก็อย่าลืม
ค่ะ โอ้ยแอดต้องเน้น03 30แน่ๆงวดนี้สงสัย <laughs> ค่ะ
เลยจัดเลย
อ๋อค่ะค่ะ
แล้วก็ ขอฝาก ประชาสัมพันธ์เรื่อง สุขภาพด้วยนะครับ
ค่ะเชิญค่ะ
สำหรับพี่น้อง ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีนะครับที่มีปัญหาอาการสายตาผ้าตามัวตาเป็นต้อเนื้อต้อลมต้อแดดต้อกระจกต้อหิน สามารถ ติดต่อมาได้นะครับ ตามเบอร์แล้วก็ ท่านสุภาพบุรุษที่นกเขาไม่ขัน หมดสมรรถภาพทางเพศก็มี
อ๋อ ค่ะ
ยาดีให้ ท่านสุภาพบุรุษนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ทั้งได้ทั้งสุขภาพแล้วก็ถูกหวยรวยเบอร์ไปด้วยกันด้วย
อืมค่ะ
ท้ายสุดนี้
เดี๋ยวให้เซียน
ขอให้ FC ทางทอง channel
ค่ะ
มีโชคมีลาภ มันหมานไปด้วยกันเด้อ
ค่ะค่ะเซียนเดี๋ยวให้เซียนบอกเบอร์โทรมาใหม่เลยค่ะเพราะว่าแอดยังไม่ได้จดมาค่ะ
เบอร์โทรก็ 098
ศูนย์
631
098
50
เดี๋ยวก่อนแอดจดไม่ทันค่ะ098 6
098 6311
6311
500
500เนาะ ค่ะก็สำหรับ FC ท่านใดนะคะที่สนใจ ยาสมุนไพรนะคะท่านผู้ชมก็สามารถโทรหาเซียนได้นะคะ 0986311500 นะคะเป็นเบอร์โทรของเซียนอ๋อยอีสานเหนือนะคะท่านผู้ชมให้ทั้งตัวเลขเด็ดๆและก็มียามาให้ท่านผู้ชมได้ ลองนำไปใช้ดูเนาะเซียนเนาะ
ใช่ได้ทั้งสุขภาพได้ทั้งถูกหวย
ใช่ใช่สุขภาพดีเนาะ ค่ะช่วยอุดหนุนเซียนด้วยนะคะท่านผู้ชมใครโชคดีแล้วนะคะเนาะเซียนเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
ค่ะ ค่ะก็วันนี้แอดก็ขอบคุณเซียนมากๆนะคะที่แบ่งปันแนวทาง ตัวเด็ดๆให้กับ FC ช่องละออง channel ได้รับชมรับฟังกันนะคะงวดนี้ก็ขอให้เข้าปังๆรวยๆยกช่องนะคะเซียน
ครับสาธุสาธุสาธุ
ค่ะแอดก็ขอบคุณเซียนมากค่ะ
ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ